นุนเยสคุ้มกว่า
การตัวนี้ของจริงกว่าเยอะคุ้มกว่าเยอะ
คุ้มยังไงวะ
จริงเกมสำคัญ
อาจจะได้คุ้มกว่า นุ่นเยสคุ้มกว่า อาจจะได้คุ้มกว่า นุ่นเยสคุ้มกว่า อาจจะได้คุ้มกว่า กูบอกว่านุ่นเยสคุ้มกว่า อาจจะได้คุ้มกว่า
หยุด รู้ไหมว่าอะไรคุ้มที่สุดอะ
อะไรคุ้มกว่าวะพี่
นี่เลยครับ น้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่คุ้มกว่าดีกว่าคุณภาพแจ่มพร้อมให้ทุกคนท้าพิสูจน์ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือว่าจะเป็นดีเซล น้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่า ด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าที่ PTT Station ใกล้บ้านคุณ
หากใครจำได้ในเวทีฉลองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ของทีมชาติสเปนลามินยามาลแข้งดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ได้ควงสาวที่ชื่อว่าอเล็กปาดิวยาลงมาถ่ายรูปฉลองแชมป์ด้วยกัน แต่ทว่าล่าสุดนะครับสำนักข่าวชื่อดังของสเปนอย่างสปอร์ตและมุนโดเดพอร์ติโบรายงานชัดเจนว่าลามินยามาลได้เลิกรากับอเล็กปาดิวยาไปเรียบร้อยหลังจับได้ว่าเธอนอกใจทั้งที่คบกันได้ไม่กี่เดือนทำเอาชาวเน็ตอย่างเราเราออกอาการงงตาแตกเอาเป็นว่ามหากาพย์หลอกให้รักของลามินยามาลเรื่องราวจะพีคขนาดไหนและที่มาที่ไปของเรื่องทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบสนามจะมาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังกันนะครับย้อนกลับไป สอง เดือนก่อนหน้าที่ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มฟาดแข้งทางฝ่ายหญิงอย่างอเล็กปาดิวยาได้ทัก ดี เอ็ม หรือข้อความส่วนตัวไปหาลามินยามาลและทั้งคู่ก็ได้เริ่มคุยกันตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาอย่างที่เราทราบกันดีครับผมว่าลามินยามาลนะตอนนั้นอายุเพียงแค่ สิบหกนายจะต้องเรียนหนังสือทั้งแข่งฟุตบอลและก็ต้องเพ่งสมาธิไปกับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเริ่มในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าทำให้ตอนนั้นครับลามาลจะไม่มีเวลาไปเดทกับเธอซึ่งมาเห็นแบบนี้แล้วครับฝ่ายหญิงจึงเริ่มออกมุกอุบายชวนลามินยามาลไปออกเดทด้วยตัวเองลามินยามาลจึงเกิดปิ๊งไอเดียครับโดยการชวนเธอออกไปเดทที่เยอรมันไหนจะต้องไปแข่งฟุตบอลยูโรอยู่แล้วฝ่ายหญิงก็จะได้มาดูฟอร์มการเล่นในสนามของตัวเองเพื่อเรียกพลังพิเศษด้วยเรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเมื่อทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นขึ้นครับลามินยามาลได้ฉายแววเด่นตั้งแต่ลงสนามนัดแรกไล่จนถึงนัดสุดท้ายยิงได้หนึ่งประตูกับสี่แอสซิสต์พร้อมกับสร้างสถิติมากมายในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวแถมยังช่วยพาทัพกระทิงดุครับพังงาดคว้าแชมป์เมเจอร์ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ยูโร สองพันสิบสอง หลังจากจบเกมนัดชิงครับลามินยามาลก็ได้เปิดตัวกับอเล็กปาดิวยาอย่างเป็นทางการด้วยการควงแขนเธอมาฉลองแชมป์ในสนามด้วยกันพร้อมกับถ่ายรูปคู่กับถ้วยแชมป์ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักอยู่ไม่น้อยและจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับทำให้ยอดติดตามใน ไอ จี หรือ TikTok ของเธอพุ่งทะยานจากหลักหมื่นขึ้นไปแตะหลักล้านอย่างรวดเร็วหมื่นไปล้านภายในไม่กี่วันนอกนั้นยังไม่พอครับมันยังมาพร้อมคอมเมนต์ต่างๆที่แสดงความยินดีกับทั้งคู่หลังจากนั้นครับทั้งสองได้ไปออกเดทกันต่อเนื่องที่มิลานอิตาลีและต่อด้วยที่กรีซกันอย่างมีความสุขแหล่งข่าวนะครับผมเผยว่าลามินยามาลได้เปย์ตั๋วเครื่องบินและค่าที่พักทั้งหมดด้วยจำนวนเงิน ห้าหมื่น ยูโรหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทในทริปนี้เมื่อจบทริปที่กรีซนะครับทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปเที่ยวต่อในวันหยุดกับเพื่อนๆและได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อมีการไลฟ์สดจาก ไอ จี ของชายหนุ่มที่มีนามว่าอีซานเฟอร์นันเดสซึ่งในไลฟ์ดังกล่าวครับก็ได้เห็นอเล็กปาดิวยากำลังนั่งอยู่บนหน้าตักชายคนนี้อยู่และทว่าทุกอย่างก็ได้ถูกเฉลยออกมาภายหลังครับว่าเธอกำลังคบหากับชายหนุ่มผู้นี้ในขณะที่ลามินยามาลกำลังสนุกอยู่กับการเล่นเจ็ตสกีกับเพื่อนๆแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ และที่สำคัญครับยังมีการพบว่าบนบัญชี TikTok ของปาดิวยาผู้นี้ยังระบุบนโปรไฟล์ว่าฉันแต่งงานแล้วอีกด้วยแน่นอนว่าหลังจากที่รู้ความจริงทุกอย่างยามาลครับก็เลยเลิกติดตามเธอบนอินสตาแกรมตัดสินใจบินกลับสเปนทันทีซึ่งจะมีคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลมากมายว่ายามาลได้นั่งบนรถบัสของสนามบินอยู่เพียงลำพังภายใต้สีหน้าที่ไม่ดูร่าเริงเท่าไหร่ในขณะเดียวกันแฟนคลับของลามีน ยามาลและบาร์เซโลนารวมไปถึงทีมชาติสเปนครับตอนนี้ได้ยกทัวร์ไปถล่ม ไอ จี ของฝ่ายหญิงชนิดที่ต้องปิดรูปทุกอย่างบน ไอ จี เป็นส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ได้มีแฟนบอลรวมไปถึงพี่บ่าวน้องบ่าวชาวปากใต้บ้านเราแห่แหนมาให้กำลังใจลามีน ยามาลกันอย่างล้นหลามโดยเฉพาะในเพจขอบสนามครับแต่ทว่าเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้นอยาก move on เร็วก็ต้องรีบมีใหม่เพราะว่าล่าสุดมีรูปหลุดแล้วว่าน้องยามาลปรากฏตัวอยู่กับสาวคนใหม่ระหว่างไปเที่ยวที่สเปนกับเพื่อนซี้อย่างนิโก้วิลเลียมโดยเธอผู้นั้นครับมีชื่อว่าอลิสาว่ากันว่าเธอเป็นนางแบบสาวชาวรัสเซียและก็เป็นดาว TikTok ซึ่งทั้งคู่ได้ติดตามกันบน ไอ จี เป็นที่เรียบร้อยเรียกว่าใครที่ยัง move on เป็นวงกลมให้ดูเจ้าหนูยามาเป็นตัวอย่างครับถ้าเจอคนที่ไม่ใช่ก็พร้อมไปหาคนใหม่ทันทีจบง่าย
นุ่นเยสคุ้มกว่า
การตัวนี้ของจริงกว่าเยอะคุ้มกว่าเยอะ
คุ้มยังไงวะ
จริงเกมสำคัญ
อาจจะได้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าอาจจะได้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าอาจจะได้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าอาจจะได้คุ้มกว่า
หยุด รู้ไหมว่าอะไรคุ้มที่สุดอ่ะ
อะไรคุ้มกว่าวะพี่
นี่เลยครับ น้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่คุ้มกว่าดีกว่าคุณภาพแจ่มพร้อมให้ทุกคนท้าพิสูจน์ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือว่าจะเป็นดีเซล น้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่า ด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าที่ PTT Station ใกล้บ้านคุณ